อันนี้คือถั่วลันเตาแบบซองนะคะ แบบซองที่ว่าทานยอดนะคะ อันเนี้ยงอกเร็ว อันนี้ไม่ได้บ่ม ไม่ได้บ่ม แต่ว่าพอมีรากนิดนึงก็มาลงนะคะ หรือบางไอ้นี่ก็คือไม่มีรากเนี่ยค่ะ จะมีเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆอย่างนี้คือว่ารากยังไม่ได้งอกแล้วเราลงไป แต่มันก็งอกหมดนะคะ แล้วก็วันแรกๆพอลงไปเสร็จแล้วอะก็เอาฝากล่องค่ะ หรือว่ากล่องอะไรเนี่ยแหละ เอามาปิดไว้เพื่อกันเจ้าไม่รู้ว่าเจ้าหนูหรืออะไรมานี่นะคะ อันนี้อันเก่าเนี่ยอยู่ดีๆมันก็เหี่ยวตายค่ะ นี่อันเก่าซึ่งถูกตัวอะไรไม่รู้มาคุ้ยอะนะคะ แล้วก็มันก็อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเมล็ดเนี่ย จากที่เดียวกันเลยเมล็ดซองซองละ19 บาทอะค่ะ สั่งมาใหม่ อันนี้สองซองได้แค่อันนี้เอง ได้แค่หนึ่งกล่อง หรือจะประมาณกระถางยาวได้หนึ่งกระถางเองเท่านั้นนะคะ